ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันแรกของการใช้สิทธิ์ สมัครโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับของร้านค้าถุงเงิน เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ไทม์ไลน์ให้ดูนะครับสำหรับคนที่ เป็นผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ อยู่แล้วต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ว่าเรา มีระยะเวลาในการ สมัครนะครับอย่างไรบ้าง แล้วก็เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าโครงการคนละครึ่งพลัสนี้นะครับ เป็นโครงการที่ต่อเนื่องมานะครับจากรัฐบาลในช่วงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ที่มีการออก นโยบายคนละครึ่งกันมานะครับ แล้วก็เป็นนโยบายที่ <coughs> ถือว่าถูกใจนะครับ ทั้งในส่วนของ ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับ แล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเองก็ได้ เขาเรียกอะไรเป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ในภายในประเทศมีการจับจ่ายซื้อขายเพิ่มมากขึ้น พอมีการจับจ่ายซื้อขายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แรงงานก็ได้ในส่วนของผู้ ผลิตนะครับก็ได้ก็ถือว่าได้กันทั้ง ห่วงโซ่อุปทานนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วก็รัฐบาลนี้นะครับก็มีการ ประกาศกันมาแล้วนะครับ ว่าจะเข้ามาบริหารประเทศนะครับ ประมาณ 4 เดือนนะครับ เพื่อที่จะ ยุบสภาแล้วก็ ให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ ก็เลยนำเอานโยบายคนละครึ่งเนี่ยนะครับ มาปัดฝุ่นมาเป็นโครงการคนละครึ่งพลัส ทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของ โครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นวันแรกที่เปิดให้มีการ ลงทะเบียนนะครับ เป็นวันแรกที่มีการเปิดให้ลงทะเบียน แล้วการลงทะเบียนนะครับ ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า อันนี้สำหรับร้านค้าใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่า คุณยังไม่มีถุงเงินนะครับ ก็จะต้องมีสมัครร้านค้าถุงเงินก็ไปก่อนนะครับ สมัครร้านค้าถุงเงินเนี่ยนะครับ สมัครร้านค้าถุงเงิน โดยวิธีการในการสมัครร้านค้าถุงเงิน ก็คือไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ย้ำว่าธนาคารกรุงไทยนะครับ ไปเปิดบัญชีเป็นบัญชีประเภทออมทรัพย์ หรือกระแสรายวันนะครับ แล้วก็สมัครร้านค้าถุงเงินผ่านเว็บไซต์ถุงเงินของธนาคารกรุงไทยนะครับ การสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ ดาวน์โหลดใบสมัครเข้าร่วมโครงการที่เว็บไซต์คนละครึ่งพลัสนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่งพลัส .com แล้วก็ไปหาแบนเนอร์นะครับที่มีใบสมัครเข้าร่วมโครงการ แล้วก็กรอกใบสมัคร เรียบร้อยนะครับ ไม่เรียบร้อย เมื่อกรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ 2 ประเภทก็คือประเภทที่ต้องได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐในตรงนี้นะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่ของมหาดไทยนะครับ ถ้าอยู่ในเขตของ อบต.นะครับ หรือเทศบาลตำบลนะครับ อยู่ในพื้นที่นอกๆนะครับ ก็คือจะให้ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้รับรองนะครับ หรือว่าในส่วนของปลัดอำเภอเป็นผู้รับรองนะครับ แล้วก็อีกร้านค้าอีกหนึ่งประเภทก็คือร้านค้าที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ อย่างเช่น ร้านให้บริการนวดสปานะครับ ประกอบการขนส่งสาธารณะ ประกอบ รถยนต์3ล้อนะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นร้านค้าที่ มันต้องมีใบอนุญาตนะครับ มันต้องมีใบอนุญาตในการประกอบกิจการแล้ว ก็จะต้อง มี การตรวจสอบคุณสมบัตินะครับว่าพร้อมหรือไม่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราโหลดแบบฟอร์มเสร็จปุ๊บไปดูว่าจะต้องให้ใครเป็นผู้อนุญาตนะครับ เป็นผู้รับรองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเอาเอกสารหลักฐานไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อขออนุมัติเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส นะครับ ซึ่งโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยนะครับ จะสามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 นะครับ ก็คือ ถึงวันที่ 19 ธันวาคมแล้วก็ยังสามารถที่จะสมัครได้อยู่ เพราะ เขาเปิดนะครับ สามารถที่จะ โครงการเนี้ยมันมีระยะเวลาจนไปถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ 19 นี้ก็ยังลงทะเบียนร้านค้าได้อยู่นะครับ หากได้รับการอนุมัติเข้าร่วมโครงการนะครับ จะแสดงเมนูคนละครึ่งพลัสบน แอปนะครับถุงเงิน ในแอปถุงเงินของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในแอป เป๋าตังนะครับ มันก็จะมีแบนเนอร์ขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปกดนะครับ แล้วก็รับสิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะครับ โอเคนะครับ ก็ 29 ตุลาถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 จะต้องจ่ายให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2,400 สำหรับ คนที่ จ่ายภาษี นะครับ คนหรือ 2,000 นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ โอเคนะครับ กลับมาดูหน้านี้นะครับ ร้านค้าถุงเงินรับสิทธิ์วันแรก 29 ตุลาคม 2568 ลงทะเบียน Food Delivery นะครับ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันที่ 7 พฤศจิกายน ร้านค้าถุงเงินรับสิทธิ์ผ่าน แพลตฟอร์ม Food Delivery นะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับ อันนี้สำหรับ Food Delivery นะครับ แล้วก็ 31 นะครับ สิ้นสุดโครงการ ก็ลองดูนะครับว่าใคร จะ สมัครเข้าร่วมโครงการบ้างนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบกันไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปดูในประเด็นต่อไปกันนะครับ เรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัสสวัสดีครับ